สนับสนุนโดยรองเท้าผ้าใบนักเรียนโกลด์ซิตี้ชีวิตวัยรุ่นมันสั้นใช้ให้คุ้มอย่างสร้างสรรค์ใช้โกลด์ซิตี้
บอกได้เลยนะคะว่าผลตอบรับเนี่ยดีมาก ๆ เลยนะคะ กับกิจกรรมการประกวดคลิป Tell us what you wanna be อยากเป็นอะไรจัดมาให้เต็มกับ GoldCity ค่ะ
ใช่ค่ะ เพราะว่าเพื่อนๆ เนี่ยให้ความสนใจแล้วก็ส่งคลิปกันเข้ามาเยอะมาก แล้ววันนี้ค่ะปังก็นำเอาสามคลิปนะคะ ที่ชนะเลิศมาให้เพื่อนๆ ได้ดูกันค่ะ มาเริ่มกันที่รองชนะเลิศอันดับสองกันก่อนเลยค่ะ
ความใฝ่ฝันของหนูคือการเป็นนางแบบค่ะ ชีวิตวัยรุ่นมันสั้น ใช้ให้คุ้มอย่างสร้างสรรค์ ใช้ GoldCity
มาต่อกันที่ความฝันที่สร้างสรรค์จนได้รางวัลรองชนะเลิศอันดับที่หนึ่งกันเลยดีกว่า ได้แก่คลิปนี้
และคลิปที่ชนะเลิศการประกวดคลิป Tell us what you wanna be อยากเป็นอะไรจัดมาให้เต็มกับ GoldCity นั่นก็คือคลิปนี้เลย ก็ต้องขอแสดงความยินดีด้วยนะคะ ทุกคนเนี่ยเก่งมาก ๆ เลยนะคะ มีความฝันที่สร้างสรรค์ แล้วก็ลงมือทำจนได้รางวัลมาด้วย
และสำหรับเพื่อนๆคนไหนนะคะ ที่อยากจะดูทุกคลิปแบบเต็มๆนะคะ ก็สามารถเข้าไปดูได้ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท โกลด์ซิตี้คลิปคอนเทสต์ ดอท คอม ค่ะ หรือว่าจะเข้าไปที่ ดับเบิลยู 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 ดอท เฟซบุ๊ก ดอท คอม สแลช โกลด์ซิตี้ฟุตแวร์ ก็ได้ค่ะ และย้ำกันอีกรอบนะคะสำหรับเพื่อนๆคนไหนที่ได้รับรางวัลจากการโหวตแล้วก็ยังไม่ได้ติดต่อมาเนี่ย ก็ต้องรีบติดต่อกลับแล้วนะคะ ภายในวันที่ สิบ พฤษภาคมนี้ค่ะ ที่ info at gold city clip contest dot com ส่วนใครนะที่พลาดโอกาสครั้งนี้ไปก็อดใจรอกิจกรรมดีแล้วก็สร้างสรรค์เร็วๆนี้ในครั้งหน้านะ
ใช่แล้วค่ะ ติดตามข่าวสารดีๆ จาก GoldCity นะคะ ได้ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท เฟซบุ๊ก ดอท คอม สแลช โกลด์ซิตี้ฟุตแวร์ เพราะชีวิตวัยรุ่นมันสั้นใช้ให้คุ้มอย่างสร้างสรรค์ใช้ GoldCity ค่ะ
ช่วงนี้นะคะเราไปพักกันก่อน เดี๋ยวกลับมาสนุกในช่วงหน้าค่ะ